ไงลูก ยอด ไงลูก ไอหวานทำอะไรอยู่น่ะ ไอหวานทำอะไรอยู่ โอ้ย เอ้ย โอ้ย ไม่เอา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 นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวหันหันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไป ตี ยายเปื้อนรู้ไหม นั่งยังไง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา นั่งลงดีๆสิ น้องหวานยายบอก มานี่มานี่มาหายายไม่เอาแม่กระโดดแม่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 นิ่ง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 หนูลองนิ่งนิ่งมามามาให้ยายกอดก่อนหนูนิ่งนิ่งมาให้ยายกอดก่อนเนี่ย
ปลอกคอน้องหมาสวยแข็งแรงมากราคาไม่แพง
นิ่งนิ่งให้ยายกอดก่อน
หากสนใจสั่งซื้อก็กดที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ
ล็อกคอไว้ดีดิ พี่ดื้อ พี่ดื้อ